เอาละครับผมวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับผมมานะครับให้เข้าใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมสำหรับการทำสิ่งที่เรียกว่าการตลาดบนโลกออนไลน์นะครับผมสิ่งที่เอ่อผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมในการที่ว่าคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมผมบอกให้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นการตลาดออนไลน์นะนะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือภาพรวม งงไหมครับผมหลายๆคนบอกงงจะอะไรกับแค่กับกับอีแค่ภาพรวมนะครับผมเพราะว่าภาพรวมเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมก็เคยมองข้ามนะครับผมผมเคยเห็นนะครับผมแล้วก็เตะตามาในสิ่งที่เรียกว่าเอ่อตัวเอ่อเวลาที่คุณเข้าไปใน Google Analytics นะครับผมคุณจะเห็นคำว่าภาพรวมอยู่ตลอดนะครับผมและเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่ผมจะเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยแล้ว ผู้สอนเนี่ยก็มักจะมาเริ่มต้นด้วยภาพรวมซึ่งผมเนี่ยก็คิดไปว่าเหมือนกับว่าเป็นเป็นเรื่องในการที่ว่าเขายื้อเออนึกออกไหมครับเขายื้อที่จะยืดคอร์สออกไปให้เยอะๆเออนึกออกไหมหรือว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจในรายละเอียดนึกออกไหมครับผม เอ อาร์ แล้วก็ภาพรวมภาพรวมนะครับผมซึ่งผมเนี่ยคือผมเป็นคนที่เออรีบรีบเร่งมาโดยตลอดนะครับผมเพราะว่าผมมองว่าสิ่งสำคัญเนี่ยที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยคือเวลาอืมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คือจะเฮ้ยบอกมาเลยได้ไหมบอกมาเลยได้ไหมนึกออกไหมครับผมซึ่งเมื่อผมเนี่ยได้เรียนรู้นะครับผมแล้วก็ได้ไปลงมือทำเนี่ยผมและเมื่อทำผมทำสำเร็จนะครับผมหรือว่าผมทำได้เนี่ยและเมื่อผมย้อนกลับมานะครับผมมาเรียนรู้อีกครั้งนึงเนี่ยผมจึงได้เมื่อผมอย่างนี้ดีกว่าเมื่อผมได้เข้าใจนะครับผมผมจึงได้เข้าใจว่าสิ่งสำคัญเนี่ยคือเราจะต้องรู้ภาพรวมให้ได้ก่อน นะครับผมผมบอกได้เลยนะครับผมภาพรวมเนี่ยคือจะทำให้เราได้เข้าใจ อืมนะครับผมว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นึกออกไหมครับผมคือคือคุณไม่สามารถที่จะทำเค้กได้โดยที่ว่าคุณไม่ได้รู้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับผมเพียงพอที่คุณจะไปขายและก็ต่อยอดนะครับผมไปเป็นระดับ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 ที่สูงมากขึ้นนะคือคุณจะต้องรู้ระดับที่ว่าเค้กเนี่ยเอ่อเอ่อเนื้อครีมเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรนึกออกไหมครับผมเค้กเนี่ยประกอบไปด้วยรูปแบบไหนบ้างนึกออกไหมการที่ว่าคุณจะไปเอ่อ present ให้กับเอ่อเอ่อ หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นว่าคุณจะเอาเข้าไปทางร้านกาแฟชื่อดังหรือว่าคุณจะเอาเข้าไป วางขายอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าคุณจะทำ ad ออกแม้กระทั่งคุณจะทำ ad ออกมาก็เถอะ นึกออกไหมครับผมสิ่งสำคัญส่วนหนึ่งเนี่ยสิ่งสำคัญที่ว่าไม่ใช่ว่าคุณไปทำมั่วๆแล้วก็ success ขึ้นมานะครับผมในกรณีที่กรณีอย่างนั้นไม่ต้องอาศัยอะไรเลยอืมนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะมีโอกาสที่จะ success มากที่สุดคือคุณจะต้องสามารถไปอธิบายเขาได้นะครับผมว่าเค้กเนี่ยของคุณเนี่ยทำมาจากอะไรมีส่วนประกอบอะไรนึกออกไหมครับผมเค้กเนี่ยมีทั้งหมดกี่อย่างกี่อย่างกี่อย่างและคุณเนี่ยเป็นแบบไหนเข้าใจไหมครับผมซึ่งสิ่งสำคัญคืออะไรสิ่งสำคัญคือคุณต้องเข้าใจภาพรวมก่อนนะครับผมคุณจะถึงสามารถที่จะ target ไปได้ว่าเค้กมีทั้งหมดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่คุณเนี่ยเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมครับผมซึ่งของคุณเนี่ยแตกต่างจากแบบอื่นยังไงและและของคุณเนี่ยแตกต่างจากแบบอื่นที่มีอยู่ในแบบเดียวกันของคุณยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยได้เรียนรู้มาด้วยตัวเองเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยภาพรวมซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ผมอยากจะมานำเสนอทุกๆท่านนะครับผมให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจนะครับผมที่เนี่ยผมผมก็แนะนำให้คุณทำบนโลกออนไลน์นะครับผมถามว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำไมต้องโลกออนไลน์นะครับผมทั้งๆที่หลายๆคนเนี่ยส่ายหน้าเมื่อบอกโลกออนไลน์เพราะว่าอะไรครับทำไมหลายๆคนถึงส่ายหน้าเพราะว่าเนี่ยผมเคยทำแล้วไม่เห็นได้เลยเลยนะครับไปทำเว็บไซต์นะครับผมไปทำ Google นะครับผมก็มีคนคลิก แต่ไม่เห็นมีคนซื้อเลยนะครับผมหรือไปยิง ad Facebook นะผมยิงให้ตายก็ไม่เห็นมีคนทักเลยเพราะอะไรครับผมเพราะว่านะผมผมกล้าพูดนะครับผมเพราะว่าสินค้าหรือบริการหรือกลยุทธ์ของคุณไม่ดีมากเพียงพอ นะครับผมผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์ที่ว่าเอ่อผมเคยไปไปไปขายสินค้าในตลาดมาแล้วนึกออกไหมครับผมผมก็ได้พบว่ามีฟังให้ดีนะผมคือคุณไม่เคยเข้าไปนั่งอย่างนั้นทุกวันทุกวันคุณเข้าไปในลักษณะที่ว่าคุณเป็น buyer นึกออกไหมครับผมการที่คุณเข้าเป็นลูกค้าเนี่ยคือจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งกับการที่เข้าไปเป็นผู้ขายอยู่แล้วนึกออกไหมครับผมคุณจะมองไม่เห็นในมุมของผู้ขายเป็นเรื่องปกตินะครับผมผมได้ฟังให้ดีนะผมผมได้เห็นร้านมาเปิดและปิดและขายไม่ได้ครับ อืมนะครับผมบางร้านมาเปิดและขายไม่ได้อยู่นับไม่ถ้วนนะครับผมและผมเนี่ยผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีเอ่อเอ่อห้างขนาดใหญ่มาเปิดตั้งแต่เด็กนะครับผมเป็นห้างขนาดใหญ่แล้วก็เขาก็เอ่อ success อย่างมากนะครับผมซึ่งผมก็ได้เห็นว่านะครับผมมีร้านที่เข้ามาเปิดแล้วก็เอ่อเจ๊งอืมนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคืออะไรนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือผมอยากจะบอกคุณว่านะครับผมคือการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับผมซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยคือคุณจะต้องเข้าใจภาพรวมก่อนนะครับผมและการที่พวกคุณเข้าใจภาพรวมเนี่ยนะครับผมคุณถึงจะไปต่อยอดนะครับผมในเรื่องของภาพรวมของสิ่งที่เรียกว่าการตลาดออนไลน์นะครับผมและคุณจะต้องเข้าใจในส่วนที่เรียกว่าการภาพรวมของสินค้าหรือบริการของคุณนะครับผมถามว่ายากไหมยากครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมก็พอเอ่อพูดถึงการตลาดออนไลน์เนี่ยหลายๆคนส่ายหน้านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะจริงๆคือคุณไม่เข้าใจในภาพรวมและคุณก็ไม่มีศักยและสินค้าหรือบริการคุณเนี่ยก็ไม่เจ๋งพอที่ว่าคุณจะไม่เข้าใจอะไรเลยคุณก็ success ได้ นึกออกยังครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่านะครับผมคือการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับผมการทำธุรกิจเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่อย่างมากมายนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคือการที่ว่าคุณทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยนะครับผมซึ่งผมย้อนกลับมาผมเนี่ยแนะนำให้คุณทำการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่านะครับผมบนโลกออนไลน์เนี่ยมีเครื่องมือนะครับผมอยู่อย่างมากมายและนะครับผมทุกวันนี้ โลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ทางเลือกแล้วเป็นทางรอดแล้วเพราะจากวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรเนี่ยผมสิ่งสำคัญที่คือวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ยคือทำให้ฟังให้ดีนะผมทำให้พฤติกรรมคำว่าพฤติกรรมเนี่ยเป็นเป็นคำที่คุ้นชินสำหรับผู้ที่เรียนการตลาดหรือทำการตลาดมานะครับผมนั่นคือวิชาพฤติกรรมผู้บริโภค นึกออกไหมครับผมเป็นหนึ่งในตัว interest ตัวหนึ่งเลยเนี่ยผมของ Facebook Facebook เนี่ยหลักๆจะมี interest อยู่สามกลุ่มนะครับผมมี ประชากรนะครับผมมีความสนใจแล้วก็มีพฤติกรรมนะครับผมซึ่งคนนะได้เปลี่ยนพฤติกรรมไปซื้อของออนไลน์แล้วคุณบอกแล้วยังไงนึกออกไหมครับผมสิ่งสำคัญคือนะครับผมคืออะไรคือพอเขาเปลี่ยนพฤติกรรมปุ๊บเขาเขาคืออะไรคุณบอกแล้วยังไงสุดท้ายเนี่ยพอโลกออฟไลน์กลับมาเปิดเดี๋ยวคนก็กลับมาซึ่งผมบอกเลยว่ายากครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอคนได้มีพฤติกรรมนะครับผมไปลองสองเดือนนะครับผมก็ไปลองซื้อของในออนไลน์ก็ได้พบว่าในโลกออนไลน์เนี่ย มีสินค้าในละที่ขายในราคาถูกนึกออกไหมครับผมกว่าโลกออนไลน์บางบางทีเนี่ยเป็นต่อครึ่งเลยเพราะอะไรครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้หนักคือเดี๋ยวนี้คือเราไม่ได้มีแค่ Google กับ Facebook แล้วนะครับผมเรามี Shopee นะครับผม Shopee เนี่ยถึงขั้นที่ว่านะครับผมคือเราสามารถสั่งสินค้า direct จากต่างประเทศมาได้แล้วในราคาค่าในราคาค่าส่งที่ถูกเหลือเชื่อ จริงๆนะครับผมก็เป็น Shopee Express นะครับผมที่ว่าค่าส่งมา สามสิบสี่สิบ บาทเท่านั้นแหละนะครับผมจากต่างประเทศก็คือจากจีนนั่นแหละนะครับผมทำให้เกิดความเข้าใจว่าโอ้โหเฮ้ยรู้งี้สั่งอย่างนี้ตั้งแต่แรกดีกว่านึกออกไหมครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ยคือไม่ใช่ทางเลือกแล้วเป็นทางรอดสำหรับธุรกิจแล้วและผมก็บอกคุณได้เลยว่าบนโลกออนไลน์เนี่ยมีเครื่องมืออยู่อย่างมากมายนะครับผมที่เจ๋งอย่างเหลือเชื่อแต่สิ่งสำคัญคืออะไรเนี่ยผมสิ่งสำคัญคือไม่ใช่แค่คุณต้องมายิง ad คุณต้องวางกลยุทธ์ก่อนที่จะยิง ad แล้ว นึกออกไหมครับผมนี่คือจุดจุดตายนะครับผมที่ใครหลายคนเนี่ยพลาดในการทำการตลาดออนไลน์ นะครับผมคืออะไรคือมายิง ad มาถึงปุ๊บหาสินค้ามาลงปุ๊บยิง ad ไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ทำไมถึงได้อยากกระสันอยากจะเสียเงินกันขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจนึกออกไหมครับแต่ผมมองว่าอีกมุมหนึ่งนะคือเขาไม่รู้ทำยังไงหาสินค้ามาว่าก็แล้วยังไงก็นั่งอึนอยู่อ๋อสินค้ามาลงหารูปมาลงแล้วไงก็ยิง ad สิครับนึกออกไหมแต่ว่าจริงๆคือคือสิ่งที่คุณจะต้องมีเนี่ยเขาเรียกว่ากลยุทธ์นะครับผมกลยุทธ์ที่เป็นคือทำไมถึงกลยุทธ์ถึงได้ยากเย็นสักนักหนาสาหัสกันเพราะอะไรกลยุทธ์คืออะไร กลยุทธ์คือกระดาษเปล่าครับผมที่เราจะต้องเขียนลงไปว่าเราจะทำยังไงซึ่งต้องใช้การคิดนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนมาหรือศึกษามาจริงๆจังๆนะหรือมีประสบการณ์ที่ว่าคุณเคยทำมาแล้วนะครับผมไม่มีทางรู้ผมกล้าพูดเนี่ยผมผมเรียนมาเนี่ยเรียนมาการตลาดโดยตรงแล้วมาทำการตลาดอยู่เป็นสิบปีนะครับผมอยู่วิ่งเข้าออกหน่วยงานธุรกิจมากมายนะไม่รู้กว่าจะเข้าใจนะครับกว่าจะเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าภาพรวมว่าเอาไม่ต้องมาเข้าใจว่าการตลาดคืออะไรนะครับผมให้เข้าใจว่าธุรกิจคืออะไรเนี่ยนะครับผมสำคัญต่อชีวิตเราขนาดไหนเนี่ย นึกออกไหมครับผมแค่นั้นยังยากเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยผมจะมาช่วยทุกท่านนะครับผมว่าตอนนี้คุณยังไม่ต้องเข้าใจอะไรผมจะมาบอกคุณทีละ step เลยนะครับว่าการที่ว่าคุณจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยนะครับผมวินาทีนี้เนี่ยคุณต้องทำยังไงอย่างแรกนะครับผมคือคุณต้องเข้าใจปัจจัยที่ธุรกิจประสบความสำเร็จก่อนธุรกิจบนโลกออนไลน์ประสบความสำเร็จก่อนข้อแรกนะครับผมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณไม่คือคือคือถ้าเทียบกับ สี่ พี ก็คือ product อะไรคือคุณไม่ต้องมีหาเหวอะไรทั้งสิ้นเลยคุณมีตัวตนชัดๆแล้วคุณมีตัวตนนี่คือสิ่งที่ยูทูบเบอร์มีนะครับผมบอกให้เลยนะยูทูบเบอร์ที่ประสบความสำเร็จคือเขามีตัวตนที่ชัดเจนนะครับผมคุณอยากรวยนะครับผมคุณอยากดังนะครับผมคุณแค่นะครับผมสร้างตัวตนมาที่เป็นเรื่องที่คุณเก่งสุดๆเก่งสุดๆก็ไม่เท่าไหร่เป็นเรื่องที่โดดเป็นเรื่องที่ทุเรศสุดๆก็เออถ้าเรื่องทุเรศสุดๆเนี่ยดังนะครับผมคุณทำเรื่องที่คนอื่นเขาไม่กล้าทำคุณก็รวยได้แต่ผมถามคุณว่าคุณนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่าถ้าใช่คุณทำไปเลยแต่ถ้าไม่ใช่อย่าไปทำนะครับผมสุดท้ายเนี่ยคุณจะมาเสียดายนะครับผมว่ากูทำอะไรลงไปวะนะครับผมเข้าใจหรือยังนี่คือสิ่งที่เรียกว่าตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสร้างตัวตนเนี่ยคุณต้องสร้างให้ดีไม่ต้องรีบแต่รีบอืมฟังให้ดีนะครับผมคือถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่รู้คุณทำอะไรคิดให้ดีก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็เห็นหลายต่อหลายครั้งที่ว่าเอ่อพวกดาราเห็นไหมครับผมที่ว่าเขาเอ่อทำอย่างหนึ่งแล้วพอเขามาทำอีกอย่างหนึ่งมันดูแบบเอ้ยยังไงวะอืมจริงๆนะครับผมนอกจากนอกจากเขาจะใช้เวลาพิสูจน์นะครับผมว่าเขาคือคือคนแบบนั้นจริงๆตัวตนของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้ลึกนะครับออกแนวแบบจิตวิทยาเลยล่ะนะครับเป็นพวกแบบไลฟ์โค้ชเลยล่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือผมก็เชื่อหลายๆคนก็มีมีตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมแต่สิ่งสำคัญเนี่ยคือคุณยังไม่สามารถที่จะ publish มาได้เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งพวกยูทูบเบอร์นะครับผมช่วงแรกๆหรือว่าพวกทำเพจที่โด่งดังอ่ะพวกพวกเพจของกินพวกอะไรเงี้ยคุณไปดูเพจเขาได้เลยครับผมช่วงแรกๆเพจเขาไม่มีอะไรเลยมาถึงก็มากิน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 ให้ดูไม่ได้รู้เรื่องการกินไม่ได้รู้เรื่ององค์ประกอบวัตถุดิบใดทั้งสิ้นก็ดังขึ้นมาได้นึกออกไหมครับเพราะว่าเขาเขาก็ไม่คนมาดูเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต้องการจะรู้เรื่องพวกนั้นเขาต้องการที่จะสนุกนึกออกไหมครับผมแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมาทำอย่างนั้นอย่างเดียวก็ก็ก็แล้วไงนะครับผมคือคุณจะต้องเป็น specialist นะครับผมซึ่งตรงนี้มีรายละเอียดอยู่เยอะเอาเอาแค่แรกข้อแรกก่อนคือคุณต้องมีตัวตนนะครับผมข้อสองคือคุณมีตัวตนให้ตายคุณทำเพจให้ตายคุณทำ YouTube ให้ตายถ้าเกิดวัตถุประสงค์ของคุณไม่ใช่ทำไว้เพื่อเก็บไว้ดูเองนะครับฟังให้ดีคุณจะทำเนี่ยคุณจะทำทำเพื่อเก็บไว้ดูเองก็ได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่มี reach ใดๆทั้งสิ้นเลยผมลองแล้วนะครับผมผมเอ่อผมลองที่จะไปโพสต์ดื้อๆเลยทื่อๆเลยนะครับผมไม่มี reach โดยเฉพาะ Facebook นี่ไม่มี reach เลยนะครับผมถ้าถ้า YouTube เนี่ยอาจจะยังมี search มาเจอบ้างนะครับผมแต่ Facebook นี่ไม่มี reach เลยเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะผมในการที่ว่าคุณจะสร้างตัวตนองค์ประกอบหนึ่งนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์คือการทำให้คนเห็นซึ่งผมบอกกันเลยว่า easy สุดๆ easy สุดๆนะครับผมแต่คุณก็ต้องรู้นะครับผมไม่งั้นคุณก็จะเอาเงินไปเททิ้งผมบอกได้เลยนะครับผมคือคือถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีคุณไม่ได้มีเงินเป็นถุงเป็นถังนะครับที่คุณจะลองถูกลองผิดแล้วคุณจะ get ด้วยตัวเองได้นะครับผมนี่คือสูตรสูตรอมตะของ สูตรสูตรอมตะของเจ้าของเจ้าของของลูกเศรษฐีเลยนะครับคืออะไรคือคือให้ไปทำเลยแล้วก็จะทำจะเจ๊งกันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด รอบแล้วหลังจากนั้นก็ก็ก็รู้แล้วนะครับผมก็เสียไปเป็นล้านก็แล้วยังไงอะนึกออกไหมครับผมก็ก็จะได้เข้าใจนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีอย่างนั้นนะครับผมกลยุทธ์สำคัญสุดๆนะครับผมเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปลองถูกลองผิดและฟังให้ดีนะครับโลกออนไลน์เนี่ยจุดอ่อนเนี่ยคือถ้าเกิดคุณไปทำผิดทางปุ๊บเนี่ยคุณไป boost post แล้วไม่มี traffic แล้วคุณไม่รู้ทำยังไงต่อจบเลยนะโพสต์คุณก็จะค้างตึงอยู่อย่างนั้นนะนึกออกไหมไม่เหมือนโลกโลกออฟไลน์คุณไปเปิดร้านอย่างน้อยคุณก็ยังขายได้บ้างนึกออกไหมครับคุณก็ยังได้เห็นอะไรบ้างเออนึกไปนั่งอย่างนั้นทั้งวันนะคุณก็ยังได้เห็นอะไรบ้างนะครับผมต่อนะครับต่อมาคือดักค้นหานะครับผมอันนี้เนี่ยคือพูดเผื่อไว้นะครับในกรณีที่เขาต้องคือเขาเห็นสินค้าหรือบริการของคุณแล้วนะครับแล้วเขาสนใจในตัวคุณหรือตัวสินค้าหรือบริการของคุณเขาจะไป search เพราะทุกวันนี้เนี่ยการ search เนี่ยเป็นเรื่องที่หนึ่งคือทำได้ง่ายนะครับผมสองเนี่ยคือนะครับผมเป็นสิ่งที่คนเราเนี่ยฟังให้ดีนะครับผมตรงนี้สำคัญมากคนเราเนี่ยหยิบโทรศัพท์มาแล้วเปิด Google และ search เนี่ยเขาทำอย่างนี้มาตั้งเป็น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  ห้าหก ปีแล้วเออตั้งแต่ iPhone มาแรกๆอ่ะนึกออกไหมครับผมเขาทำแบบนี้มาตั้ง ห้าหก ปีแล้วการที่ว่าทุกวันนี้เขาเห็นอะไรปุ๊บเขาจะ swipe โทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิด Google และ search เนี่ยเป็นเรื่องที่ easy สุดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องดักนะครับแต่ก็ฟังให้ดีนะผมเราก็มีวิธีที่จะดักนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ไปลง Google Ads แบบแบบโง่ๆเออนึกออกไหมครับผมแล้วก็มีเราก็มีวิธีที่จะรังสรรค์ keyword ให้เฉพาะคำที่เราดักนึกออกไหมครับผมคือคือผมไม่ได้เน้นให้คุณไปทำการตลาดบนเอ่อ Google นะครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมแล้วก็แล้วก็เอ่อเอ่อต้องติดคือคือคุณต้องเจ๋งจริงๆอ่ะนะครับผมไม่งั้นเขาก็จะไปคลิกรายการอื่นแล้วเขาก็จะไปเลือกคนอื่นจริงๆนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคนไปทำ Google แล้วส่วนใหญ่ได้แต่คลิกนึกออกเพราะว่าเขาไม่ได้คลิกคลิกของคุณคนเดียวนะครับผมเขาไปคลิกของคนอื่นแล้วก็เจอของคนอื่นเจ๋งกว่าเขาไปเลือกฝั่งนั้นจบง่ายๆนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีดักในกรณีที่ว่าเขาเขาเจอเราแล้วเขารู้เขารู้จักเราแล้วนะครับผมแล้วเขาต้องการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและเขาต้องเจอเรามีวิธีอยู่นะครับวิธีการเลือก keyword นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ นะครับผมสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ผมบอกเลยเนี่ยห้าข้อเนี่ยคือห้าข้อหลักสุดๆเลยนะครับผมคือได้เวลาขายผมพูดตรงๆเลยนะครับผมว่าผมเคยเป็นเซลล์นะครับไปยืนขายของมาเนี่ย หลายหลายปีเลยล่ะนะครับผมไปยืนขายไปคุยกับลูกค้ามันนับไม่ถ้วนนะครับผมผมบอกกันเลยว่าถ้าเกิดนี่คืออีกหนึ่งอีกหนึ่งมุกอมตะของลูกเศรษฐีนะครับผมจริงไม่ทำไมต้องลูกเศรษฐีด้วยก็ไม่รู้ของลูกเศรษฐีเลยนะครับผมคือลูกเอ่อพวกพวกเศรษฐีที่เขาเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับผมเขาจะชอบแอบส่งลูกไปเป็นเซลล์ จริงๆนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าการขายจะมีอะไรการขายคืออะไรครับผมการขายก็ก็ก็เอาของมาเอาเอาของมาเอาเงินมาแล้วก็เอาของไปก็แค่นั้นแต่พอคุณได้ไปทำจริงๆเนี่ยคุณจะได้รู้นะครับผมว่าการขายเนี่ยผมว่ามีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างจริงๆนะครับผมแล้วผมกล้าพูดว่าหลายๆคนขายของไม่เป็น นะครับผมผมกล้าพูดคุณมีธุรกิจคุณเปิดเพจคุณขายสินค้าคุณขายอยู่ทุกวันทุกวันแต่จริงๆคุณขายไม่เป็น นึกออกไหมครับผมคือคุณขายได้เฉพาะคนที่เขา require มาแล้วเท่านั้นนะ นึกออกไหมครับผมคือเขาอ่ะเอาเงินไปเอาเอาของไปจริงๆคือมีกลยุทธ์อยู่ในนั้นอีกมากมายนะครับผมที่คุณจะสามารถที่จะเอ่ออย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นเขาเรียกว่าทวีทวีการขายนึกออกไหมเขามาซื้อแล้วปุ๊บทำยังไงให้ซื้อเพิ่มนึกออกไหมหรือว่ามาซื้อแล้วทำยังไงให้ซื้อซ้ำทำยังไงให้บอกต่อนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายเนี่ยเป็นและผมฟังให้ดีนะครับผมผมกล้าพูดนะครับผมว่าการขายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจที่ธุรกิจต้องทำเอาคุณบอกเอาแล้วไม่ใช่การตลาดงั้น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 กูจะไปเรียนการตลาดทำไมงั้นมึงจะไปเรียนการตลาดทำไมทำไมมึงไม่ไปเรียนการขายเลยฟังให้ดีนะผมการขายคือส่วนหนึ่งของการตลาดครับ การตลาดมีหน้าที่วางกลยุทธ์ให้การขายและการขายไปลุยหน้าเดียวเลยไปลุยคือไปขายมาให้ได้ซึ่งหน้าเดียวเนี่ยก็จะมีหลายเอ่อหลายหลาย section เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าเอ่อโอ้ยยาวผมมาพูดฟังดูเหมือนง่ายกว่าผมจะเข้าใจนี่ผม เป็นสิบปีอะครับผม นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำเป็นข้อฟังให้ดีนะผมเป็นข้อที่สำคัญมากๆนะครับผมซึ่งจริงๆห้าข้อเนี่ยเป็นห้าข้อที่เป็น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 เมนเลยล่ะเป็นภาพรวมเลยล่ะว่าคุณไม่ต้องรู้เรื่องนะคุณรู้แค่ห้าข้อนี้คุณก็มีโอกาสที่จะ success นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าห้าข้อเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงซึ่งมีองค์ประกอบอีกอย่างมากมายนะครับผมผมกล้าพูดนะครับผมเอ่อซึ่งถ้าเกิดคุณเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะครับผมรู้ว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างแล้วเวลาที่คุณเป็น launch campaign เนี่ยคุณจะสามารถที่จะเลือกในตัวรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวจะมีสิ่งที่เรียกว่า cus- เอ่อเอ่อเอ่อ marketing funnel แล้วก็ customer journey นะครับผมที่ผมว่าเป็นแกนนะครับเป็นแกนหลักสำคัญในการทำการตลาดนะครับผมเอ่อโดยเฉพาะโดยเฉพาะการตลาดออนไลน์ที่เราจับต้องไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย journey เนี่ยสำคัญทิศทางนะครับผมทิศทางกระบวนการเนี่ยนะครับผมสำคัญสุดๆนะครับผมเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกออกไหมเหมือนเรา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 เดินเข้าป่าหรือว่าเราเอ่อไปไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ว่าเราไม่รู้ว่าคืออะไรสิ่งสำคัญคือแผนที่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย customer marketing funnel กับ customer journey เนี่ยจะช่วยเราได้ซึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะอยู่ในรายการถัดไปนะครับผมเอานี่เอาภาพรวมมาก่อนนะครับภาพรวมอีกข้อสุดท้ายที่สำคัญคือการวัดผล ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางผมเนี่ยว้าวสุดๆเออนะครับผมสำหรับสายออฟไลน์มาก่อนเนี่ยที่ไม่มีอะไรเลย นึกนึกออกไหมครับผมจัดงานทีหนึ่งนะครับผมสิ่งที่เราได้กลับมามีที่เราวัดค่าได้เนี่ยที่เราเอามาโม้ต่อหลังจากวันรุ่งขึ้นที่เราจัดงานเสร็จคืออะไรครับผมคือเอ่อยอดผู้มาเข้าเข้าชมงานนึกออกไหมและอะไรครับผมและยอด prospect ก็ด้วยก็ได้ยอด prospect ด้วยและก็ยอดขาย นึกออกไหมครับผมแต่ว่าจริงๆอันนั้นเนี่ยก็ถือว่าก็โอเคแล้วนะถ้าเกิดคุณรู้แค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วผมกล้าพูดนะครับผมแต่ในโลกออนไลน์เนี่ยมีเครื่องมือนะครับผมอยู่อีกโอ้โหนะครับผมเอาง่ายๆแค่ Facebook เนี่ยแค่แบบตัว main นะครับผม Impression Reach Engage Conversion ซี ที อาร์ ซี พี ซี ซี พี ซี เยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งไม่ได้มีไว้เล่นๆเออนะครับผมสามารถที่จะมาประเมินได้นะครับผมเขาเรียกว่า conversion นะครับผมสามารถที่จะมาประเมินได้ว่าแคมเปญของคุณที่คุณ launch ไปเนี่ยได้ผลลัพธ์อะไรยังไงนะครับผมซึ่งการวัดผลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะผมเพราะว่าสิ่งใดที่จะพัฒนาได้ต้องวัดผลได้นะครับผม เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมกล้าพูดนะครับผมคือถ้าเกิดถ้าเกิดตามหลักนะตามหลักเลยนะครับผมตามหลักที่ว่าเป็นหลักกลยุทธ์นะครับผมคือคุณต้องวัดค่าให้ได้นะครับผมถึงจะสามารถที่จะ adapt ต่อแล้วก็ไปต่อได้ทันทีนะครับผมก็การวัดสิ่งสำคัญเนี่ยคือคุณต้องวัดผลแรกแรกเป็นโชคอันดีของคุณเหลือเกินนะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยการวัดผลเนี่ยในเครื่องมือบนโลกออนไลน์เนี่ยมีอยู่อย่างมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Analytics Google Analytics นะครับผมที่เยอะเกินเลยอะเยอะเกินเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ Facebook นะครับผม Facebook ที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อ เป็น Power Editor อืมนะครับ Power Editor แยกแยกไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาไปซ่อนอยู่ตรง drop down ที่เหมือนไม่มีอะไรนะครับผมกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นตัววัดค่านะครับผมซึ่งตรงนั้นนะพอพอเรากดเข้าไปเนี่ยผมได้สเกลกันอีกเพียบเลยนะครับวัดค่าได้อย่างมากมายหลากหลายนะครับผมสามารถที่จะเอ่อ convert render ออกมาเป็น Excel ให้คุณได้คำนวณได้อีกนะครับผมคุณสามารถเอาค่าไปนะครับผมไปใส่ในตัวไปตัว Python ก็ได้นะ Python แล้วคุณก็สเกลเอ่อถัดสเกลกราฟออกมาก็ได้อีกนะครับไม่ต้องไม่ต้องจะพูด Python เลยนะครับผมคุณไปใส่ Excel แล้วก็สเกลกราฟออกมาอีกก็ได้นะครับผมอย่างมากมายหลากหลายนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นผมบอกไปเลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคุณสามารถที่จะดูได้แล้วก็เข้าใจได้วัดผลได้แค่นั้นก็เพียงพอซึ่งตรงนี้เนี่ยคือภาพรวมทั้งหมดนะผมที่คุณจะต้องมีเป็นแกนนะผมในการที่ว่าคุณจะทำแคมเปญทางการตลาดทางด้านทางด้านทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะผมด้วยนะผมหลักไม่ต้องด้วยการที่คุณจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับผมคุณต้องมีห้าตัวนี้นะครับผมเป็นแกนเลยนะครับผมเป็น step นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับผมคือคุณมีแค่ตรงนี้คุณก็สามารถที่จะ success บนโลกออนไลน์แล้วแต่ยังมีเครื่องมือเยอะที่จะมาช่วยให้นะครับผม step ตรงนี้เนี่ยนะครับผมมีโอกาสที่จะ success มากยิ่งขึ้นอีกอย่างมากมายนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยคืออย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับผมคือคุณจะต้องเข้าใจภาพรวมก่อน อืมผมกล้าพูดนะครับผมว่าภาพรวมเนี่ยคือเหมือนจิ๊กซอว์นะครับผมจิ๊กซอว์คุณสามารถต่อได้โดยคุณไม่เห็นภาพรวมไหมครับไม่มีทางนะครับผมมานั่งงมแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับไม่มีทางนอกจากคุณจะเป็นอัจฉริยะคุณสามารถเห็นปุ๊บนะคุณสามารถมองออกเลยว่าตัวนี้คือตัวไหนตัวไหนเป็นภาพรวมคุณสามารถซึ่งซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่ผมก็บอกเลยว่ายากนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณไม่อยากเสี่ยงนะครับผมที่จะต้องไปเสียเงินเสียเวลาไปลองถูกลองผิดหรือไปการเสี่ยงกับว่าเฮ้ยกูเป็นอัจฉริยะหรือเปล่า <laughs> นึกออกไหมครับผมการที่ว่าคุณไปลองมั่วมึนดูเลยนะครับผมคุณเนี่ยจะต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับผมซึ่งผมแนะนำนะผมว่าคุณไม่ต้องไปเสี่ยงลองถูกคุณไปหาเรียนรู้แล้วก็หาวิธีการนะครับผมไปหากลยุทธ์และลงมือทำเพราะอะไรครับผมเพราะการทำธุรเพราะเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้บอกให้คุณต้องไปนั่งลอกเลียนแบบคนอื่นนะครับผมการทำอย่างนั้นเนี่ยคือการคือไม่ work หรอกนะครับผมคุณจะคิดไม่เป็นคุณจะไม่เข้าใจคุณจะ adapt ไม่ได้คุณจะต้อง copy คนอื่นไปจนตายนะครับผมซึ่งแต่สิ่งสำคัญคือมีกลยุทธ์ให้คุณศึกษาอยู่อย่างมากมายนะครับเพราะว่าอะไรสำคัญนะสุดท้ายนะครับเพราะว่านะครับผมการทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องล้อเล่นถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีการธุรกิจไม่ใช่เรื่องล้อเล่นไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องลองถูกลองผิดไม่ต้องมาพูดนะครับผมว่าเฮ้ยเราทำสนุกสนุกเราทำขอให้เรามีความสุขไม่ต้องมาคุยกันนะครับผมผมบอกให้เลยนะครับผมอย่างนั้นนะเจ๊งกันมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าอย่างนั้นก็ success กันมาเยอะนะนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าถ้าให้เลือกเนี่ยเลือกทำอย่างมีหลักการนะครับผมเพราะว่าธุรกิจเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยหมายถึงทางเลือกที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำแบบลองถูกลองผิดหรือว่าทำแบบที่เน้นความสุขเป็นหลักเออนึกออกไหมครับผมซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าถ้าทำแล้วไม่มีความสุขจะทำไปทำไมก็ทำเพื่อเงินเนี่ยผมทำเพื่อรายได้ครับ <laughs> นะผมทำเพื่อโอกาสที่ว่าคุณจะได้มีปัจจัยที่จะได้มาสนองตอบต่อความเป็นอยู่ของทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ